ปืนพ่นยาแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าคุณภาพดีนะครับ ดูจากเนื้องานได้นะครับเนี่ยดูตรงเกลียวเกลียวที่ใช้ต่อกับสายนะครับเนี่ยมันจะเป็นเกลียวที่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีความคงทนสูงนะครับอ่ามีมือบีบนะครับ บีบสามารถอ่าเปิดสามารถบีบทำงานหรือว่าปล่อยนะครับ ปล่อยอ่าปล่อยเพื่อปิดน้ำนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมีตัวปรับนะครับ มีตัวปรับ ปรับเนี้ยปรับว่าเราจะเอาฝอยเท่าไหร่นะครับ ปรับได้นะครับ ไม่ต้องกลับไม่ต้องบีบค้างไว้นะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เพื่อปรับระยะไกลของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตรงหัวเนี่ย ตรงนี้นะครับสามารถหมุนออกได้นะครับ เผื่อบางทีมันจะมีเศษนะครับ เศษอะไรไปติดนะครับ ติดที่หัวเนี่ย เราจะสามารถหมุนออกมาได้ เพื่อระบายเพื่อระบายเศษที่ติดอยู่ที่ปลายหัวพ่นของเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นหัวเซรามิก มองไม่เห็นเลยนะครับ